สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเคทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปรับชมอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ และหลายท่านเนี่ยคงจะเห็นนะครับว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับหรือว่าร้านขายของต่างๆเนี่ยก็จะเห็นหรือว่าในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือกระป๋องนั่นเองนะครับหรือว่ากระป๋องที่บรรจุอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นบรรจุผลไม้บรรจุปลาทูน่าหรือว่าบรรจุนมนะครับหรือว่ากระป๋องเหล็กนั่นเอง ซึ่งมันมาจากไหน และวันนี้จะพาทุกคนไปรับชมเรื่องราวที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะควบคุมหลาย ๆ แบรนด์เลยนะหมายถึงว่าผลิตให้หลาย ๆ แบรนด์แล้วก็ผลิตส่งไปหลาย ๆ ประเทศอีกด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยต้องขอขอบพระคุณช่อง PPTV ด้วยนะครับ หรือว่า The Visitor ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ ไปรับชมกันเลยครับ
ที่นี่คือต้นกำเนิดบรรจุภัณฑ์อาหารที่หลายคนคุ้นตา
โอ้ หลายแบรนด์เลยอะ
The Visitor วันนี้พามาสำรวจโรงงานแผ่นเหล็กวิลาศไทย ซึ่งผลิตแผ่นเหล็กเคลือบดีบุกและโครเมียม ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ คือแผ่นเหล็กเคลือบโลหะจากที่นี่ จะถูกไปใช้ขึ้นรูปเป็นบรรจุภัณฑ์สำหรับอาหาร และอีกสารพัดอย่างที่เราต่างคุ้นหูคุ้นตากันดีครับ
สุดยอดเลยทุกคน
และที่สำคัญโรงงานแห่งนี้ยังนับว่าเป็นต้นทางการผลิตบรรจุภัณฑ์อาหารที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
โอ้โห ตอนแรกนึกว่าในประเทศนะ
ว้าวใหญ่มาก
ตรงนี้เนี่ยเป็นโรง warehouse ที่เราไว้เก็บวัตถุดิบอยู่ได้ทั้งหมดประมาณ 30,000 ตัน
โอ้โห
มาพร้อมกับเทคโนโลยีตรวจสอบคุณภาพที่ทันสมัย
เครื่อง SEM EDX นะครับ เครื่องนี้เนี่ยสามารถ zoom in ได้ถึง100,000เท่า
ว้าว
ด้วยคุณภาพและมาตรฐานระดับโลกทำให้จากโรงงานเล็กๆ บนถนนสาทรใต้ก้าวสู่โรงงานขนาดใหญ่ระดับแนวหน้าของประเทศ ที่มีกำลังการผลิตสูงถึง
โอ้โห
480,000 ตันต่อปี และส่งออกไปหลายประเทศทั่วโลก
โอ้ สุดยอด
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่โรงงานแผ่นเหล็กวิลาศไทยนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่สมุทรปราการบนพื้นที่กว่า 50 ไร่ด้วยกัน
โอ้โห
ที่นี่เป็นโรงงานที่ผลิตแผ่นเหล็กเคลือบโครเมียม และเคลือบดีบุกครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าทำไมที่นี่ถึงมีกำลังการผลิตมากที่สุดในอาเซียน และเขามีวิธีการควบคุมคุณภาพอย่างไรครับ
ในอาเซียนทุกคน คลังเก็บนี่คืออย่างกว้างอ่ะ มีแต่ม้วนเหล็กทั้งนั้นเลย ม้วนหนึ่งก็ไม่ใช่แบบเบาๆนะทุกคน หลายตันอ่ะ
ว้าว ใหญ่มากเลยครับพี่ตึก
ครับผม
โหอันนี้คือแบบมีอุปกรณ์เยอะมาก
ตรงนี้เนี่ยก็เป็นโรง warehouse ที่เราไว้เก็บวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบเราเนี่ยเขาเรียก
ครับ
TMBP หรือ Tin Mill Black Plate
อันนี้เหรอครับ
ใช่ครับลูกอย่างเช่นลูกเนี่ยครับก็ ทางเราก็จะเอาเข้าชุบสำหรับกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารกระป๋องอย่างทูน่ากระป๋องประมาณนี้ครับ
โอ้
ม้วนหนึ่งเนี่ยน้ำหนักมันเท่าไหร่ครับ
จะอยู่ที่ประมาณ 10 ตันนะครับ
โอ้โห
โอ้โหเพราะฉะนั้นคือแค่ม้วนเล็กๆแค่เนี้ย
ครับ ใช่
มันหนักมาก
มันหนักมากแล้วก็เนี่ยทั้งหมดใน warehouse เนี่ยก็สามารถจุได้ทั้งหมดประมาณ 30,000 ตัน
โอ้โหหลังจากนี้พอเรามาเก็บใน
ครับ
warehouse เราจะทำอะไรต่อครับ
ครับเราก็จะเอาวัตถุดิบตรงนี้ป้อนเข้าไปในไลน์ผลิตที่ซึ่งเราเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน
ครับ
ซึ่งวันนี้เราจะพาเข้าไปดูในไลน์ผลิตชุบดีบุกหรือ tin plate นะครับ
โอเค ผมตื่นเต้นละอยากไปดูละ
ครับ ครับผม
กว้างใหญ่มาก
วันนี้เราก็ได้มาถึงโซนที่เราจะมาชุบดีบุกกันนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวเหล็กวัตถุดิบที่ปอกเปลือกมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
โดยการผ่านเครนที่รับน้ำหนักได้ถึง 11 ตันนะครับ
ว้าว
ครับ
อันนี้คือแผ่นเมื่อสักครู่ที่เราเอามาที่ 10 ตัน
ใช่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 แล้วก็
แล้วก็ใช้เครื่องยกมา
ใช้เครื่องยกมาพอยกมาตรงนี้เสร็จเราก็จะป้อนเข้าที่ตัวลายผลิตข้างในไงครับ
โอ้
ในลายผลิตเนี่ยจากที่เราเห็นเนี่ย2อันเนี่ยสามารถใส่เขาเรียก coil holder เนี่ยได้ถึง2ลูก
ครับ
ซึ่งการผลิตของเราเนี่ยมัน run ต่อเนื่องพอเรา run ต่อเนื่องเสร็จเนี่ยก็คือพอลูกหนึ่งหมดอีกลูกหนึ่งก็วิ่งต่อโดยที่จะไปเชื่อม
โอเคก็คืออยู่ในโซนฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับในโซนตรงนี้ครับ
ให้พี่ตึกพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ครับ
ว้าว
ตอนนี้เป็นขั้นตอนการเชื่อมนะครับเชื่อมเหล็ก2ลูกที่เรามีอยู่เนี่ยเข้าหากันเพราะกระบวนการของเราเนี่ยไม่มีการหยุดพอลูกนึงชุบหมดไอ้ก็เชื่อมอีกลูกนึงแล้วก็วิ่งต่อเลย
อันนี้คือสัญญาณว่าคุณพี่เขาต้องมาทำงานตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเราต้องขยับหน่อย
ตอนนี้ก็กำลังเนี่ยจะเชื่อมเหล็กสองอันเข้าหากันปลายเหล็กของอันนึงแล้วก็เชื่อมต่อกับอีกลูก
อลังการมาก ซับซ้อนจริงอะทุกคน
มันใช้ความร้อนในการเชื่อมเข้าหากัน
ใช่ครับ พอเชื่อมเสร็จเนี่ยเราก็ปล่อยเหล็กเข้าไปใน process ก็จะเป็น
ครับ
process การล้างเหล็กเพื่อที่ทำความสะอาดผิวเหล็กแล้วก็เอาน้ำมันออกพอน้ำมันออกเสร็จเนี่ยเราก็จะทำการเคลือบดีบุกแล้ว ครับเดี๋ยวพาไปดูข้างบนครับ
โหอย่างกว้างเลยอะ
ครับตรงนี้ก็ขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราทำความสะอาดผิวเหล็กนะครับโดยการ pre-treatment เพื่อที่จะเอาไอ้น้ำมันหรือว่าสิ่งสกปรกออกจากผิวเหล็ก
เวลาที่เราขนส่งเหล็กมาเขาก็จะมีการเคลือบน้ำมันมาก่อนแล้วครับ
ใช่มันขึ้นน้ำมันมาก่อนเราต้องเอาเขาออกไปเพื่อที่จะชุบ จุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะครับก็คือเป็นการชุบดีบุกบนผิวเหล็กนะครับน้ำที่เห็นเนี่ยมันก็คือน้ำอิเล็กโทรไลต์เพื่อที่จะผสมกับสารเคมีให้มันมีการประจุไฟฟ้า แล้วก็เอาไอ้ตัวดีบุกเนื้อดีบุกเนี่ยให้มันประจุเข้าไปติดกับเนื้อเหล็ก
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นตอนที่เราส่งมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีแผ่นเหล็กมาพร้อมกับน้ำมันเคลือบมา
ว้าว
ใช่ครับ
มันต้องมีอยู่แล้วทุกคน
แล้วก็มันอาจจะมีฝุ่นเกาะมาได้ใช่ไหมครับ
มีฝุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ทำความสะอาดก่อนหน้านี้แล้วก็พอทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เข้ากระบวนการชุบ
เราก็จะมาเคลือบตรงนี้
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นกระบวนการที่ทำให้ตัวดีบุกเนี่ยเข้าไปซึมซับอยู่กับแผ่นเหล็กของเรา
ถูกต้องครับครับหลังจากกระบวนการชุบดีบุกตรงนี้นะครับเราก็จะไปจุดที่เขาเรียกว่า reflow หลังจากมีการชุบเนี่ยมันจะยังไม่เงาเราจะผ่านใน section reflow เนี่ยก็จะทำให้เหล็กมันเงาขึ้นมา
แต่ว่าก่อนจะไปตรงนั้นผมขอแวะตรงนี้หน่อยหนึ่งนี่คืออะไรเอ่ย
ได้ครับอันนี้ก็คือก้อนดีบุกก่อนที่จะเอาเข้าลายผลิตครับ
อ๋อก็คือเราเอาก้อนดีบุกตรงนี้ทำความร้อนแล้วก็เอาไปใส่บริเวณนู้นเหรอครับ
ใช่ครับแล้วก็พอเอาเข้าลายผลิตเสร็จเนี่ยมันก็จะค่อยๆหลอมละลายไปติดกับเนื้อเหล็ก
อืม
แล้วก็ประสานเนี่ยกับเนื้อเหล็กเข้าไป
ใช่ครับ
หนักไหมครับก้อนหนึ่ง
ก้อนหนึ่งก็อยู่ประมาณ35โล
โอเคก็ถือไหวอยู่นะครับ
ได้ครับได้อยู่ครับ
<laughs> เดี๋ยวเราไปต่อครับ
โอเคได้ครับ
ขบวนการผลิตนี่คือซับซ้อนมากแล้วก็ดูได้มาตรฐานนะทุกคน อาหารไทยนี่คือมาตรฐานแบบระดับโลกอ่ะ
จากตรงเมื่อกี้ที่เรามีการชุบเหล็กเนี่ยพอชุบเหล็กมาเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาผ่านการอบแห้งพออบแห้งแล้วสังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเหล็กยังไม่เงา พอยังไม่เงาเสร็จเนี่ยแล้วเราก็จะผ่านพอมาจุดนี้ที่เรียกว่า reflow
อืม
เหล็กก็จะกลับมาเงาใหม่พอเหล็กเงาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะผ่านการเคลือบน้ำมันใหม่อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะกันสนิมพอกันสนิมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปผ่านออนไลน์ QC เพื่อที่จะดูว่าเหล็กมีปัญหาหรือมีอะไรไงหรือเปล่าระหว่างการชุบ
ว้าวสุดยอดมาก ตรงนี้ก็เป็น QC นะส่องนะทุกคน
วันนี้เป็นห้อง QC Room ออนไลน์เนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่มากประสบการณ์นะทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาก็จะดูเหล็กว่าเรามี defect มีปัญหาอะไรไง ส่งลูกค้าได้ไหมเหล็กมีรอยบุบรอย ไอ้ scratch หรือว่าไอ้ขอบข้างไม่เรียบหรืออะไรไงเนี่ยเราก็จะมาดูกันในขั้นตอนตรงนี้นะครับ
ครับ ก็คือเมื่อสักครู่นี้เราก็ ทำให้มันเงาแล้ว
ใช่ใช่
เหมือนกระจกเลยตอนนี้นะครับแล้วก็เขาก็จะวิ่งมาตรงนี้เลยเหรอครับ
ใช่แล้ว เขาก็จะวิ่งลงมาตรงนี้เลย
ขออนุญาตถามนะครับว่าเวลาที่เราต้องตรวจนะครับเราเช็คอะไรยังไงบ้างครับ
เราใช้ไฟส่องตรวจสอบไล่ส่องไปทั่วแผ่นค่ะ ถ้ามี defect ก็จะเห็นค่ะ
แล้วสมมุติถ้าเกิดเจอ defect ล่ะครับตึกเราต้องทำยังไงบ้าง
ถ้าเจอ defect เนี่ยเราก็ต้องมีการระงับแล้วก็เอาไปเช็คดูอีกทีหนึ่งว่าเหล็กอย่างนี้เนี่ย defect อย่างนี้ลูกค้าสามารถรับได้ไหม
ก็เป็นการการันตีได้เลยว่า
ใช่
ถึงแม้มีปัญหาเราก็จะ inform ก่อน
ใช่ใช่เรา inform ก่อนแล้วก็เนี่ยเหล็กตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะผ่านจุดที่เรา QC เนี่ยค่อนข้างหลายหลายจุดอยู่เหมือนกัน
นี่แค่จุดแรกเท่านั้น
ไม่ใช่จุดแรกครับ
เดี๋ยวมีอีกจุดหนึ่งด้วย
ใช่เดี๋ยวมีอีกจุดหนึ่งครับ
โอเคไปชมกันดีกว่า
ครับ ได้ครับผม
ก็จากเมื่อกี้ที่เราทำให้เงาแล้วเราก็มาม้วนโรตรงนี้เหรอครับ
ใช่ครับตอนนี้เราก็ม้วนกลับพอม้วนกลับแล้วเนี่ยตรงนี้เราก็จะดูว่าตรงไหนที่จะมีไป QC ตรงนี้อีกทีนึงหรือว่าไปดูที่ห้องแลบ
ไปกับพี่ท่านนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเราตามเข้าไปได้เลย
โอเค
โอ้โห มีห้องแลบด้วยทุกคน นี่ขนาดว่าโรงงานผลิตเหล็กนะ ผลิตกระป๋องนะทุกคน ตรวจสอบดูทุกอย่างจริงๆ
นี่คือห้องที่บอกว่ามาเช็ค QC อีกรอบหนึ่งเหรอครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นห้องแลบของทางบริษัทนะครับ
นี่มีอีกหนึ่งหนุ่มอยู่กับเราตรงนี้นะครับสวัสดีด้วยครับ
ครับ ใช่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยากรู้หน่อยว่าเข้ามาห้องนี้แล้วอ่ะต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นเครื่อง tensile ครับเป็นเครื่องที่เอาไว้ทดสอบแรงดึงของเหล็กนะครับทดสอบคุณภาพของเหล็กว่าเหล็กเนี่ย รับแรงดึงได้มาตรฐานหรือเปล่า
ครับ
ตรงกับตามที่ลูกค้าระบุไว้หรือเปล่าครับ
แล้วมันเช็คยังไงอ่ะ
ก่อนอื่นนะครับ tensile เราจะเช็คตามที่ลูกค้า request มา1คอยเราจะเช็คจำนวน2ชิ้น
อือฮึ
2ชิ้นคือเราจะเช็คด้านขอบแผ่นครับตรงกลางครับนำเหล็กปลายม้วนที่เราจะเช็คมาเจาะเป็นรูป W แบบนี้นะครับแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะยืนรอครับรอจนกว่าเครื่องจะทำงานจนเหล็กถึงขั้นวิกฤตถึงขาดแล้วเราก็มาเช็คผลการทดลองเนี่ยอย่างตัวอย่างกราฟนะครับคือเนี่ยถ้าเราดูจากกราฟคือช่วงนี้คือจะเป็นช่วงที่เครื่องออกแรงดึงเครื่องก็จะดึงไปเรื่อยจนกว่าเหล็กจะขาดออกจากกัน พอเหล็กขาดแล้วนะครับคือเราก็ต้องมาเช็คผลการทดลองที่ทำเมื่อสักครู่นะครับเราก็จะมาดูที่ค่า max ค่า U ว่าอยู่ใน JIS Standard หรือเปล่าถ้าอยู่ในช่วงของ JIS Standard เราก็สามารถส่งมาให้ลูกค้านำไปใช้งานได้ต่อไปครับ
โอเคแต่ว่าผมยังเห็นอีกฝั่งหนึ่งอยู่ในห้องนี้
ใช่ครับเรามีเครื่องชื่อเครื่อง SEM EDX นะครับ เอาไว้เช็คธาตุต่างๆนะครับเครื่องนี้เนี่ยสามารถ zoom in ได้ถึง100,000เท่า
ว้าว
โอ
ครับผม
ผมแอ้บถามน้องนัทหน่อยแล้วกันนะครับค่าที่เราอ่านแต่ละค่าเนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรบ้างอะ
ก็จะวิเคราะห์ช่วยวิเคราะห์ธาตุในเหล็กของเรานะคะ
ครับ
ช่วยบ่งบอกถึงคุณภาพของเหล็กค่ะหากมันมี
อืม
defect หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมาวิเคราะห์ได้ว่ามันเกิดจากอะไรมีธาตุอะไรอยู่ใน defect นี้บ้างค่ะ
อืมเหมือนมาเข้าใจตัวแผ่นคอยตัวนี้เนี่ยมากขึ้นทั้งโรเลยใช่ไหมครับ
สุดยอด
ใช่ค่ะ
โอเคทุกคนนั่นก็เห็นแล้วนะว่านี่คือมาตรฐานของ เหล็กไทยจริงๆ หรือว่ามาตรฐานของสินค้าไทยจริงๆนะครับ นี่แค่เป็น process ที่ขบวนการผลิตกระป๋องนะทุกคน ซึ่งเป็นกระป๋องเหล็กยังมีการทดสอบยังมีมาตรฐานอะไรขนาดนี้นะครับ นี่เรายังไม่พูดถึงในเรื่องของการผลิตอาหารเลยนะ ในส่วนของการผลิตอาหารเนี่ยก็มีแบบโอ้โหขั้นตอนเยอะแยะตรวจสอบนู่นนี่นั่นก็ไม่แปลกที่อาหารไทยจะมีมาตรฐานจนชาวโลกเนี่ยเขายอมรับนะครับอย่าว่าแต่ชาวโลกทุกคนหลายๆประเทศเนี่ยเขายอมรับว่าอาหารไทยมันปลอดภัยจริงๆสำหรับผู้บริโภคนะครับโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ